เครื่องดนตรีไทย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องดนตรีไทยชุดที่สองกันนะคะ เครื่องดนตรีไทยชุดที่สอง ประกอบด้วย จะเข้ ซึง พิณ ขลุ่ย ปี่ อังกะลุง โทนรำมะนา ชิ้นแรก จะเข้ ซึง พิณ ขลุ่ย ปี่ อังกะลุง โทนรำมะนา ทบทวนอีกครั้งนะคะ จะเข้ ซึง พิณ ขลุ่ย ปี่ อังกะลุง โทนรำมะนา แล้วพบกันใหม่ในเครื่องดนตรีไทยชุดที่สามค่ะ